สวัสดีครับวันนี้โรงเรียนวัดหนองแหนรัตนสิริราชมีกิจกรรมคือการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลครับ ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับแจ้งจากสำนักนายกรัฐมนตรีว่าวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงให้สถานศึกษาในสังกัดดำเนินการดังนี้ครับ หนึ่ง จัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเครื่องราชสักการะตามอาคารสถานที่ สอง จัดตกแต่งสถานที่ประดับพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประดับธงชาติไทยคู่กับธงอักษรพระนามาภิไธยวพรพร้อมประดับผ้าระบายสีเหลืองร่วมกับผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่ครับ สาม จัดทำคำถวายพระพรชัยมงคลพร้อมนำเสนอภาพพระราชกรณียกิจเพื่อเผยแพร่ทางเว็บไซต์หรือสื่อออนไลน์ของโรงเรียนครับ และ สี่ จัดการลงนามถวายพระพรชัยมงคลณสถานที่หรือทางเว็บไซต์ของโรงเรียนครับผม
ช่างที่ทำเวทีให้เราอะ
คนไหน
ช่างที่เขาเอาผ้าขึ้นไปโรยให้เราอะ
เออเออ
ขึ้นสูงสูงโรยผ้าให้เราได้
จะติดหมุด
อ่าแต่ว่าติดเข็มหมุดไม่เป็น
ผู้ชายพี่ผู้ชายติดเข็มหมุดยากอยู่
มันไม่เข้าใจว่า
เข้าใจเดี๋ยวเป็นงานที่เรา <laughs> บีบแบบนั้นใช่ไหม บอกแล้วว่าเชื่อแคน เห็นไหมเชื่อแคนเขาเชื่อแคนตั้งแต่ทีแรกนะ จบเลยติดตามหนูบ้างอะ สีเมืองอะ
ผ้าเหมือนจะสวย
โอ้ยเทก็ดีกว่าหนูอะ
ต่อไปเป็นพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้าในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิและพระอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าสมเด็จพระศรีสุลาลัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอาธมรามาธิบดินทร์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระสงฆ์ยี่สิบเจ็ดรูปสวดพระพุทธมนต์ เมื่อพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์จบ ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตร สำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรม ทรงศีล พระพรหมวชิรปัญญาจารย์ วัดราชโอรสาราม ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบ ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาจำนวน ยี่สิบแปด รูป ขึ้นนั่งอย่างอาสน์สงฆ์ทรงทอดผ้าไตร สิบสี่ ไตรเที่ยวแรก พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนา สดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์อีก สิบสี่ รูป ขึ้นนั่งยังอาสน์ทรงทอดผ้าไตรอีก สิบสี่ ไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
ไม่แปลกใจเลยว่า
คำถวายพระพรชัยวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใต้ร่มฉัตรร่มเย็นเป็นสุขศรี พระบารมีจักรีวงศ์ธำรงมั่น สิริสวัสดิ์ฉัตรมงคล ชนอภิวัน คุ้มกรองขวัญทางราชรัฐฉัตรมงคล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารคณะครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดหนองแหน รัตนสิริราชครับ